สวัสดีครับเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายเพิ่มเติมนะครับในเรื่องของกราฟความสัมพันธ์นะครับของสองข้อมูลหรือสองตัวแปรนะครับผม ที่ได้จากการทดลองนะแล้วเราจะมาสร้างความสัมพันธ์แล้วได้ความสัมพันธ์แบบเส้นตรงนะ เดี๋ยวจะมาดูกันว่านะครับว่าเมื่อเรา ได้ผลการทดลองแล้วบันทึกแล้วจะมาสร้างความสัมพันธ์แล้วเนี่ยนะเราทำยังไงนะครับ แล้วเราจะสร้างความสมการความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงอย่างไรนะ อ่ะพี่สมมุติว่านะครับเรามีการทดลองนะครับแล้วเรากำหนดตัวแปรต้นนะพี่ให้ตัวแปรต้นเป็น x นะครับ และตัวแปรตามเป็น y โดยที่พี่ทำการทดลองทั้งหมดหกชุดการทดลองนะครับทำหกซ้ำ เอ้ยขอโทษไม่ใช่หกซ้ำหกชุดการทดลองที่ให้ตัวแปรต้นเนี่ยแตกต่างกันนะครับ พี่ให้ตัวแปรต้นเป็นศูนย์เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่เป็นห้าแตกต่างกันไปนะครับ และสังเกตตัวแปรตาม y นะครับพบว่าเมื่อ x เท่ากับศูนย์ y อุ้ย เมื่อ x เท่ากับศูนย์ y เท่ากับสองเมื่อ x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับสี่เมื่อ x เท่ากับสอง y เท่ากับหกเมื่อ x เท่ากับสาม y เท่ากับแปดเมื่อ x เท่ากับสี่ y เท่ากับสิบและเมื่อ x เท่ากับห้า y เท่ากับสิบสอง นะครับ แล้วพี่ก็ เอามาเอา คู่อันดับนะครับของ x y เนี่ยนะพี่จะได้คู่อันดับ x y เนาะในแต่ละชุดการทดลองเลยนะครับผม เอามาพลอตในกราฟครับเพื่อดูว่าเออลักษณะความสัมพันธ์มันเป็นยังไงเพราะว่าเมื่อเรามาพลอตในกราฟเนี่ยมันจะมองภาพได้ง่ายกว่าการที่เรามาเขียนตารางแบบนี้นะครับเสร็จแล้วพี่ก็มาพลอตในกราฟ ระบบพิกัดฉากครับโดยกำหนดให้นะครับแกนตั้งเนี่ยนะเป็นตัวแปรตามและแกนนอนเป็นตัวแปร ต้นนะครับ แล้วพี่ก็เอาคู่อันดับในแต่ละชุดการทดลองมาพลอตเลยนะครับ x ศูนย์ y สองอ่ะตอนที่ x เท่ากับหนึ่ง y เท่ากับสี่อ่ะตอน x สอง y หก x สาม y แปด x สี่ y สิบ x ห้า y สิบสอง อย่างนี้นะครับ แล้วพี่ก็ลากเส้นนะครับเชื่อมนะครับจุดทุกจุดเพื่อดูความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นพบว่าอ่ะมันเป็นเส้นตรงแล้วนะครับเกิดเป็นเส้นตรง อ่า เสร็จแล้วครับ พบเป็นเส้นตรงแล้วไงอ่ะพบเป็นเส้นตรงเนี่ยเราก็สามารถที่จะ รู้แล้วว่าเฮ้ย เราสามารถที่จะหาอัตราการเปลี่ยนแปลงได้ละ ว่าอัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ยนะของ y เนี่ยนะครับว่า เอ่อเมื่อ x อ่ะสมมุตินะ x มันเปลี่ยนไปหนึ่ง y จะเปลี่ยนไปเท่าไหร่ เข้าใจไหมสามารถหาอัตราการเปลี่ยนแปลง นะครับของ y เมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของ x ได้ อย่างเช่น สังเกต เราจะหาความสัมพันธ์ ของ x y ในเชิงอะไรได้บ้าง อ่า อันแรกก็คือหา อัตราครับการเปลี่ยนแปลง นะครับของ y เมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแปลงของ x แล้วพี่ก็สังเกตว่าเออถ้านะครับ x มันเพิ่มหนึ่ง อ่า x มันเพิ่มหนึ่งจากการที่ว่าพี่จับคู่การทดลองครับ การทดลองที่สามกับการทดลองที่สองจริงๆคู่การทดลองไหนก็ได้นะ อ่าแต่พี่จับสามเทียบกับสองนะครับว่าตอนที่ x เนี่ยมันเพิ่มหนึ่งก็คือเอา x สองลบ x หนึ่ง พี่พบว่า นะครับ y มัน y มันเพิ่มสอง นี่ฟึบ มันเกิดจากการที่พี่เอา y สองลบ y หนึ่ง ก็คือค่า y ในชุดการทดลองที่เอ่อที่ที่สามนะลบหนึ่งอย่างนี้นะครับ สามลบสองเออเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ พี่ก็จะพบว่าเออดังนั้น คำว่าอัตราเนี่ยการเปลี่ยนแปลงของ y เทียบ x คืออะไรครับ ก็คือเราต้องเอาการเปลี่ยนแปลงของ y นะครับมาเทียบอัตราส่วนครับของกับการเปลี่ยนแปลงของ x ซึ่งพี่จะได้ว่ามันคือสองส่วนหนึ่งหรือเท่ากับ สองนั่นเอง ทีนี้ในคณิตศาสตร์ครับเราก็บอกว่าเอ้ย กราฟเส้นตรงอ่ะความชันมันเท่ากันตลอดทั้งเส้นถูกไหม อ่าเราพูดอย่างเงี้ยความชันมันเท่ากันตลอดทั้งเส้นซึ่ง ถ้าเราสมมุติเราไม่ได้ท่องอย่างนั้นนะเราอาจจะบอกว่าเฮ้ย การอัตราการเปลี่ยนแปลงเนี่ยของ y เนี่ยเมื่อเทียบกับ x เนี่ย ของเส้นตรงอ่ะ มันต้องเท่ากันตลอดทั้งเส้นหรือเป็นค่าคงที่เสมอใช่ไหม เพราะฉะนั้นอ่ะเพราะฉะนั้น ดังนั้นแล้วนะครับ delta y ส่วน delta x หรืออัตราการเปลี่ยนแปลงของ y เมื่อเทียบกับ x นะครับเมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแปลง x นะครับมันเท่ากับสองและมันเป็นค่าคงที่อ่ะ จากคุณสมบัติของเส้นตรงนะกราฟเส้นตรง ทีนี้พี่กระจาย y ครับกระจาย delta y กับ delta x พี่ได้ว่า y สองลบ y หนึ่ง นะครับ หารด้วย x สองลบ x หนึ่งถูกไหม อันนี้ก้อนนี้อ่ามันจะเท่ากับสอง ซึ่งคงที่เสมอ ไม่ว่าพี่จะเลือกนะครับ y สอง เอ่อพูดเอ่อ y สอง y หนึ่งอันไหนก็ตามอ่ะขอให้แบบเลือกสักสองจุดอ่ะพี่เลือกสองจุดนี้อ่ะ y สองลบ y หนึ่ง x สองลบ x หนึ่งอย่างนี้ใช่ไหม คือขอให้ สองจุดที่พี่เลือกอยู่บนเส้นตรงนะขอให้มันอยู่บนเส้นตรงจริงๆนะครับ ยังไงยังไงนะครับ เดลต้า y ส่วนเดลต้า x ยังไงก็ได้สองเป็นค่าคงที่แล้วเป็นจริงเสมอยังไงมันก็สองนะครับ ถูกไหมครับอ่ะทีนี้แปลว่านะครับไอ้ y ข้างหน้าเนี่ย y สอง x สองคู่อันดับ y สอง x สองเนี่ย เออขอโทษคู่อันดับ x สอง y สองเป็นอะไรก็ได้เป็นอะไรก็ได้ขอให้มันอยู่บนเส้นตรงนี้ก็แปลว่าเออตรงนี้ก็ได้นะตรงนี้ก็ได้ที่เราไม่รู้ค่า ได้เหมือนกันใช่ไหมตรงนี้ก็ได้ที่เราไม่รู้ค่าเป็นอะไรก็ได้ครับขอให้มันอยู่บนเส้นตรงพี่ก็เลยแทนอย่างนี้ว่า แทน นะครับจุดไอ้ x สอง y สองอ่ะ เท่ากับ x y ไปเลยอ่ะเป็นค่าเป็นค่าพิกัด x y ใดๆเลยครับที่อยู่บนเส้นตรงนั้น นะพี่ก็จะได้ว่า y ลบ y หนึ่ง ส่วน x ลบ x หนึ่ง เท่ากับสองก็ยังคงเป็นจริงอยู่ ทีนี้ x ไอไอ y หนึ่ง x หนึ่งเนี่ย y หนึ่งกับ x หนึ่งเนี่ย ปึ๊บปึ๊บอ่ะ มันก็คือคู่อันดับ x y ใดๆก็ได้ที่อยู่บนเส้นตรงนี้เหมือนกัน อยู่บนเส้นตรงนี้เหมือนกัน ถูกไหม พอมาพอเอามาแทนนะแทน x หนึ่งและ y หนึ่งที่เป็นคู่อันดับเดียวกัน ยังไงยังไง นะครับสมการก็เป็นจริงครับก็คือพอเอาจับมาหารกันแล้วมันจะได้สอง มันได้สองเสมอ เพราะเราบอกแล้วว่า slope มันคงที่อัตราการเปลี่ยนแปลง y เมื่อเทียบกับอัตราการเปลี่ยนแปลง x มันคงที่นะครับ เพราะฉะนั้น เราอยากจะสร้างสมการความสัมพันธ์ละ ใช่ไหมทำไงฮะพี่ก็ แทน แทนจุดเลยถูกไหมแทนจุดเลยอยากจะสร้างความสมการละพี่ก็เลยแทนจุด x หนึ่ง y หนึ่งครับเป็นจุดไหนก็ได้ที่พี่รู้ค่าว่าพี่รู้ว่ามันอยู่บนเส้นตรงแน่ๆอ่ามีจุดไหน ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่อ่ะพี่เลือกศูนย์ สองก็ได้ พี่ก็แทน x หนึ่ง y หนึ่งนะครับ เป็นจุดศูนย์ สองไป พี่ก็ได้ว่า y ลบ สอง ส่วนด้วย x ลบศูนย์ มันเท่ากับสอง ถูกไหม เอ้ยไม่ใช่ถูกปะวะอ่ะถูกแล้ว x ลบศูนย์ใช่ เท่ากับสองใช่ไหมครับ พี่ก็ย้าย ทุกอย่าง ขึ้นไปคูณให้มันสวยงามเพราะตอนนี้มันยังอยู่รูปเศษส่วนเนาะพี่ก็ได้ว่า y ลบสอง มันเท่ากับ สอง เอ็กซ์ อ่ะ พี่ย้ายลบสองไปนะครับพี่ได้ สอง เอ็กซ์ บวกสอง อ่ะพี่ก็ได้สมการความสัมพันธ์ละเป็นสมการ เส้นตรงแล้วนะครับ เป็นสมการที่อธิบายเส้นตรงนี้เลยครับ ว่าเมื่อแทน x ไปเท่าไหร่ไม่รู้มันก็จะได้ y ตาม x นั่นเลยแปลไปตาม x นั่นเลย เช่นกันอ่ะ สมมุตินะพี่แทน y ไปพี่ก็จะรู้เลยว่าต้องใช้ x เท่าไหร่ เออพี่แทน y ไปสมมติแทนมั่วๆซั่วๆไปพี่ก็จะได้ค่า x มาถูกไหมแก้สมการหา x มาได้ซึ่ง x นั่นแหละคือเออจะทำให้เรารู้ว่าเออเราต้องใช้ x เท่าไหร่มันถึงจะได้ y เท่านั้นอะไรอย่างเงี้ย นะครับ อันนี้คือในการทดลองจริงนะอ่ะสมมุติว่าอ่ะ เราไม่มั่นใจอ่ะเฮ้ยแทนศูนย์ สองมัน มันมันได้จริงเหรอมันได้สมการความสัมพันธ์ที่ถูกต้องเหรออ๋ออีกสักจุดหนึ่งแล้วกันอ่ะสมมุติพี่แทน x หนึ่ง y หนึ่งเลยนะเป็นอีกจุดหนึ่งแล้วกันครับจุดหนึ่งสี่ เนี่ยเพราะว่าจุดหนึ่งสี่มันก็อยู่บนเส้นตรงเหมือนกัน อ่ะพี่ก็ พี่ก็ได้ว่าเออ y ลบสี่ ส่วนด้วยเอ่อ x ลบ x ลบหนึ่ง เท่ากับสอง ย้ายขึ้นไปคูณพี่ได้ y ลบสี่เท่ากับ สอง x ลบสอง พี่ได้ว่า y เท่ากับ สอง x บวกสองอ่าเหมือนเดิมเห็นไหมครับ อ่ะ แปลว่านะครับ เราก็ได้สมการความสัมพันธ์อยู่ดีซึ่งเหมือนเดิมเลยนะครับอ่ะทีนี้เอ่อ จากที่พี่ทำมาเนี่ยพี่ทำอะไร <laughs> พี่ทำอะไรวะน้องอาจจะงงนะครับตั้งแต่แรกมาเลยนะสรุปอีกทีนะครับ คือเราทำการทดลองถูกไหมแล้วเรา เอ่อใช้ตัวแปรต้นที่ไม่เท่ากันเพื่อสังเกตว่าตัวแปรตามมัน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 จะได้ยังไงได้ผลยังไงบ้างนะครับสังเกตตอน x ที่แตกต่างกันไปในแต่ละชุดการทดลองแล้วเรารู้ว่า y ที่ได้มาหรือผลที่ได้มาเนี่ย ตัวแปรตามที่ได้มามันได้ยังไงบ้างนะครับแล้วเราจะหาไงความสัมพันธ์ระหว่าง x กับ y ถูกไหมเพราะอันเนี้ยสิ่งที่เราทำคือเราแค่บันทึก เราแค่บันทึกมันเนาะแล้วเราจะหาความสัมพันธ์เราก็เลยต้องเอาไอ้คู่อันดับ x y ทั้งหมดนี้นะครับมาพลอต บนกราฟอ่าพลอตบนกราฟเป็นจุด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 ใช่ไหมเสร็จแล้วเราลากเส้นเชื่อมทุกจุด เราจะเห็นเลยว่าเฮ้ยมันเป็นเส้นตรงเออเราโอ้เราเข้าใจว่าโอเคมันเป็นความสัมพันธ์เชิงเส้นตรงละ ใช่ไหมเสร็จแล้วครับเราก็มาหาครับ อัตราการเปลี่ยนแปลง y เมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแปลง x อ่ะ อัตราการเปลี่ยนแปลง y เทียบการเปลี่ยนแปลง x หรือ delta y ส่วน delta x ก็เลือกเลยครับสองชุดการทดลองนะครับ สองชุดการทดลองไหนก็ได้อ่ะพี่เลือกอันนี้กับอันนี้ไงแล้วเอา y สองลบ y หนึ่งคืออัตราการเปลี่ยนแปลง y y สองลบ y หนึ่งอ่ะแล้วก็ไปลบ เออไปส่วนไปหารด้วย x สองลบ x หนึ่งก็คืออัตราการเปลี่ยนแปลง x มันก็จะได้อัตราส่วนของอัตราการเปลี่ยนแปลง y ไออัตราส่วนของการเปลี่ยนแปลง y เมื่อเทียบกับการเปลี่ยนแปลง x อ่ะ มันก็จะได้สองซึ่งสองเนี่ยนะครับ มันคือการเปลี่ยนแปลงที่เป็นอัตราการเปลี่ยนแปลงของเส้นตรงที่มันเป็นของเส้นตรงมันจึงคงที่ตลอดทั้งเส้นถูกไหมพอมันคงที่ตลอดทั้งเส้น พี่ก็เลยอ้างได้เลยว่าเฮ้ยยังไงก็ตามอ่ะ เดลต้า y ส่วนเดลต้า x ยังไงยังไงก็คงที่แล้วพี่ ค่อยกระจายกระจายไอตัวเดลต้า y ส่วนเดลต้า x ใหม่เป็นอย่างนี้ แล้วพี่ก็เออสังเกตว่าเออว่ะไอคู่ x x สอง y สองเนี่ยคู่อันดับ x สอง y สองเป็นอะไรก็ได้ครับขอให้มันอยู่ตรงเนี้ย แล้วจับคู่อีก มาลบกับอีกอันนึงคือ x หนึ่ง y หนึ่ง ซึ่งอะไรก็ได้ที่อยู่ในนี้พี่ก็ให้ x สอง y สองอ่ะเป็น x y ไปเลย x y ใดๆที่อยู่บนเส้นตรง นะครับเป็นแบบนี้ แล้วพี่ก็ให้ x สอง y สองอ่ะ เออขอโทษพี่ก็ให้ x หนึ่ง y หนึ่งเนี่ยเป็นจุดที่เรารู้ค่าเพื่อจะเอามาสร้างสมการความสัมพันธ์ ก็แทนค่า x หนึ่ง y หนึ่งเข้าไป สุดท้ายมันก็จะได้สมการความสัมพันธ์เลย แปลว่าอะไรแปลว่าจากการสังเกตนะเราต้องรู้เราต้องรู้ความชันก่อนนะหรือต้องรู้อัตราการเปลี่ยนแปลง y เทียบ x ก่อน ถึงจะเอามาสร้างสมการได้อะ หนึ่งคือต้องรู้ความชันก่อน จริงไหมต้องรู้ความชันก่อนแล้วต้องรู้ว่าเส้นตรงเนี่ยผ่านจุดไหนบ้างครับมันถึงจะมาแทนในเนี้ย แล้วหาสมการความสัมพันธ์ระหว่าง x y จริงๆได้ นะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะสรุปเลยแล้วกันนะ เอาจริง <laughs> สรุปสั้นๆสรุป ปึ๊บ หนึ่งครับ หา slope ก่อน หา slope ครับซึ่งมันก็คือ มันคือการที่เราหาอัตราการเปลี่ยนแปลงของ y นะครับ เมื่อเทียบ x ครับ อ่าเท่าไหร่ไม่รู้พี่ให้มันเป็น m แล้วกัน เสร็จแล้วครับเราก็อ้างสมบัติของเส้นตรงว่า เดลต้า y ส่วนเดลต้า x มันคงที่ใช่ไหม ดังนั้นแล้วนะครับ y ลบ y หนึ่งส่วน x ลบ x หนึ่ง ยังไงยังไงมันก็ได้ m ครับยังไงยังไงมันก็ได้ m ซึ่ง y กับ x เป็นอะไรก็ได้มันเป็นอะไรก็ได้มันคงที่เสมอ เป็นอะไรก็ได้ที่อยู่บนเส้นตรง y หนึ่ง x หนึ่งก็ เออขอโทษ x หนึ่ง y หนึ่งคูณกับ x หนึ่ง y หนึ่งก็อะไรก็ได้ เนาะ อะไรก็ได้มันได้ slope เท่าเดิมคือเท่ากับ m เสมอ ก็แทนค่าครับแทนจุด เสร็จแล้วเราก็แทนจุด ถ้าเราจะหาสมการเราก็แทนจุด x หนึ่ง y หนึ่ง ที่บนเส้นตรงอะนะ ลงไป สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วพอแทนปั๊บ เราย้ายข้างสมการมันจะได้ y ลบ y หนึ่ง เท่ากับ mx ลบ mx หนึ่งอย่างนี้แล้วก็พี่ก็ย้าย ไปอะนะ ย้ายเอ่อ y หนึ่งไปบวกใช่ไหมครับมันจะได้ mx ลบ mx หนึ่ง บวก y หนึ่งทีนี้พี่ขอวงเล็บตรงนี้นะ ฟึบ ตอนนี้คือเราแทน x หนึ่ง y หนึ่งไปแล้วนะ x หนึ่ง y หนึ่งไปละ เออพี่สมมุติว่าอย่างนี้แล้วกัน เลือกมาจุด x หนึ่ง y หนึ่งใช่ไหมอ่าเปลี่ยนเปลี่ยนตัวแปรดีกว่าเดี๋ยวเราจะได้งงเอ้ยเราจะได้ไม่งงเปลี่ยนเป็น ab เลยอ่ะ คูณดับ ab ใช่ไหม ฟึบตรงเนี้ย ตรงนี้จะเป็น y ลบ b อ่า แล้วก็ mx ลบ ma อย่างเงี้ย อ่า แล้วเป็น y บวก อ่าอย่างนี้ อ่าอ่านใหม่ทันใช่ไหมเออมันคือการที่เราเอาเอาจุดที่เรารู้อ่ะเนี่ยบนเส้นตรงเนี่ยอันนี้มันเป็นจุดบนเส้นตรง มาแทนนะครับ เนาะ สุดท้ายอ่าไอ้ตรงเนี้ยที่พี่วงเล็บเนี่ย คืออะไรรู้ไหมมันคือ c ไง ไอ้ที่เราท่องไง y เท่ากับ mx บวก c อ่ะเออเนี่ยมันคือ c มันคือ c นั่นแหละ เนาะ โอเคนะครับเราจึงได้ y เท่ากับ mx บวก c มาตอนสุดท้ายนะ นี่คือกระบวนการนะครับที่เราสร้างสมการความสัมพันธ์ เส้นตรงนั่นเองนะครับ และเอ่อเราเราต้องเข้าใจนะว่าเฮ้ยหนึ่งเราต้องรู้ slope สองรู้จุดผ่านหรือรู้จุดบนเส้นตรง แล้วเราแทนค่าฟืบสุดท้ายก็จะได้สมการความสัมพันธ์เลยครับเอาไปใช้นะเอาไปใช้